ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ก็ ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณ
อืม อืม
นะครับหรือจะตึงดีฮะ
ตึงเหอะ
เออตึงก็ได้ยานก็ได้นะครับในการชม
<laughs> ไม่อยากยาน อืม
เพราะว่ามันก็จะเกี่ยวข้องกับความเชื่อส่วนบุคคล
อืม ค่ะ
พาไปที่บ้านสงเปือยตำบลสงเปือยอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ นี่ ตอนนี้ชาวบ้านเขาผวาอาถรรพ์ลี้ลับ เขาว่า แถวนี้มีไหผีครับ
หืม
เออ ไหผี
ผมบ่กราบไหว้หวยบ่
เป็นพวกภาชนะเครื่องปั้นดินเผา ที่เขาไปขุดพบ ตอนไปขุดบ่อปลา นะฮะแล้วก็มีเศษกระดูก
กระเบื้อง
กระจัดกระจายเต็มพื้นที่ ชาวบ้านก็ไม่กล้าขนย้ายนะฮะ
มีห้อย
เพราะว่ากลัวจะมีอันตราย
อืม
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลองไปตรวจสอบให้หน่อยสิสภาพที่เห็นแบบนี้นะครับ คุณวิสารัตน์บุญประคองนะฮะชาวบ้านสงเปื่อย คำเขื่อนแก้ว เอ่อแกบอกว่า ก่อนหน้านี้ขุดบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ภายในที่นาของตัวเอง พอเอาเครื่องจักรมาขุดเสร็จก็พบพวกภาชนะดินเผาโบราณ
ก็อย่างนะ
เศษคล้ายกับกระดูกกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นดินเลยคุณรัชนี
อืม
แกก็คิดเองว่ามันน่าจะเป็นภาชนะดินเผาโบราณ
ไปครับ ส่วนมากจะเป็นภาชนะดินเผา
นะครับ เออแต่ว่ามันโดนรถแบ็คโฮขุดมันก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
มีเศษกระดูกด้วยเหรอ
เออแกก็เก็บเอามารวมนะครับแล้วมีเศษกระดูกด้วยตอนนี้ไม่กล้าเอาไปบ้านเลยครับ
ค่ะ เออเออดีแล้วค่ะ
กลัวอาถรรพ์สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น
ก็ก็ไม่ควรเอาเข้าบ้านเนาะ
กลัวว่าครอบครัวจะมีอันเป็นไป
โอ้คิดไปนู่นเลย
เออก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับอยากให้หน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
โบราณคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม ค่ะ
เข้ามาตรวจสอบให้หน่อยว่าตรงจุดนี้มันเป็นอะไรกันแน่เป็นภาชนะดินเผา ของโบราณอายุหลายร้อยปีหรือเปล่าเขาก็ไม่ทราบนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม อืม อืม
เออคุณรัชนีพอดูออกไหมล่ะ
ก็ ดูไม่ออกอะค่ะแต่ก็แต่ก็ทราบ
เพราะว่าแถวบ้านคุณคุณมีบ่ออะไรนะ
แต่ก็ทราบว่าคนโบราณเนี่ยเขาก็จะเอา
อืม
เออสิมีห้อยกระดูก
กระดูกใส่หม้อแล้วก็
ใส่หม้อใส่ไห
อ่าฝังดินอย่างเงี้ยก็มี
เออบางทีก็ลอยน้ำไป
อ่าพวกพวกพวกเราชาวอีสานเนี่ยจะไม่นิยมลอยอังคาร
เออ
จะไม่มีเลยนะคะ เรื่องลอยอังคารเนี่ยจะภาคอีสานเนี่ยแทบไม่มีเลยนะ
ไม่ไม่เอากระดูกไปโปรย
ไม่ไม่ขี้เถ้าอะไรพวกเนี้ยไม่แต่จะใส่
ไปโปรยตามแม่น้ำ แต่ถ้าเอากระดูกใส่หม้อหมายความว่าเป็นการ
ใส่ ใส่หม้อไว้ แล้วก็ไปวางไปฝัง
ปิดปิดหม้อนั่นคือการเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ค่ะ ก็คือเก็บเอาไว้ตามกำแพงวัด
เขาการ ลดอาถรรพ์
ตามพระธาตุตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสมัยก่อนเรานู้นอาจจะมีการฝังดินก็ได้นะคะ
อืม ครับ อ่ะลองฟังเจ้าของที่ดินเล่าดูนะฮะ
คือมีผู้เชี่ยวชาญเพิ่นมาเบิ่งให้ว่า มันคือหยังนะนะค่ะ มัน
แต่ว่าเราก็บ่เอาไปไว้เองเพราะว่าย้านอาถรรพ์
บ่บ่ค่ะบ่ทันได้
แม่นบ่
<laughs> แม่นค่ะ คือคือเป็นความเชื่อเนาะ
ย้าน
ค่ะกะย่านค่ะถ้าเสียไปไว้บ้านกะย่านว่าเคือเพิ่นมีเจ้าของ
มันเป็นอาถรรพ์มีนั่นมีนี่อ๋อ
ค่ะย่านแม่น
เอ
ย่านนี่คือไม่ใช่
อย่านก็คือกลัว
แห่งที่นะเออ <laughs> ย่านคือกลัวนะคะ
ย่านหลายก็คือกลัวหลายกลัวมาก
เออ ค่ะค่ะ
นะครับไม่กล้าเอาเก็บไปไว้ที่บ้าน
ก็ไม่ควรค่ะนะคะแจ้งทางอำเภอกำนันผู้ใหญ่ดีกว่าไม่ควรเอาเข้าบ้าน
เนาะ ยิ่งมีกระดูกติดอยู่ด้วยอะไรด้วยเนาะก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่
เออ ค่ะ
อื
ค่ะก็คงไม่มีอะไรหรอกค่ะเราคิดดีนะเราไม่ได้
ม ครับมีมีอะไรที่เป็นตัว
อะไรค่ะ
อักษรตัวเลขอะไรหรือเปล่าฮะ
เออ อาการหนักนะคุณอ่ะ
เอออาการหนักนะคุณนะ
<laughs> โอ้ อาการหนักนะ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะคุณคำพู
กี่ เออกี่ใบแล้วเนี่ยตอนนี้สะสมได้กี่ใบแล้ว ผมยังไม่ได้สะสมเลยสักใบนี่ไปหลายใบละ
ไม่ นี่ นี่ฉันอะ
อาการหนักนะคุณ
คุณแม่เขาฝันคุณแม่คุณนั่นแหละคุณยายทองนาคโอ้ยฝันแบบฝันจริงฝันจังนะแม่
น่ะ น่ะ อืม อืมอืม
เราก็เดี๋ยวจะซื้อไปฝากคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่ไม่ต้องมา
ครับซื้อเรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> ซื้อให้คุณยาย
เรียบร้อย ยายทองนาคฝันอืม
ซื้อให้ยายทองนาคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัน
อ๋อ ครับ
วันเสาร์นี้ทันไหมหวยออกวันไหนอะ
อ่า วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบสาม
ลอตเตอรี่ อ๋อหวยออกบ่ายวันเสาร์
สิบสี่สิบห้าสิบหกโอ้ยพอดีเลย
อ่าอ่า ลอตเตอรี่อ๋อ
เออ
นะอ่า
พอดีเลยครับอืม
ค่ะค่ะก็อย่าไปเยอะมากนะคะไม่เล่นได้เป็นดีค่ะดิฉันเห็นเห็นคุณยายเขาแบบเขาฝันก็เลยหาให้
อ่า อืมก็ติดไปนวมนิดหน่อย
อืม ไม่ไม่
ครับ
<laughs> คุณกำภูพูดดี